สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ นะครับ เรามาดูนะ วันนี้มาดูมงคลน้อยนะ ได้ของเล่นชิ้นใหญ่เลย นี่ครับ ของเล่นของเขาชิ้นใหญ่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ งัดขอนไม้ รากไม้นะฮะเอา อึบ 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 เฮ้ย เฮ้ย ดีดใส่ตัวเองด้วยนะ ดีดใส่ตัวเองด้วย เอา สู้กันไหวไหม เอาไม่ขึ้นนะ เอาไม่ขึ้นนะครับ ลองกำลังนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังผมเยอะ เอาใหม่ก็ได้ ยังครับ นี่ฮะ ตอนนี้กำลังเหลือเฟือ ลูกพายของเราก็เลยลองกำลังนะฮะ อึด อึด ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ทำยังไงดี แบบนี้ขึ้นไหม อึด อึบ เอ้ย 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 นี่ สู้คืนครับ <laughs> สู้คืนนะ ขึ้นไม่ได้นะ เอา เอา ทำไมมันเก่งกว่าเราอะ ดูสิครับ ลูกพายบอกว่าทำไมเก่งกว่าเราอะ ตัวเล็กกว่าเราอะ เอ้ย มา เรามาลองกำลังกันหน่อย เอ้ย อึบ อึบ ไอ้ห่า ไม่ขึ้น โอ้ โมโหแล้ว โมโหแล้ว ทำไมมันขึ้นนะ เอาขาไม่ขึ้น เอาด้านข้างได้ไหม เอาด้านข้างได้ไหม ด้านข้างก็ไม่ขึ้น หน้าตรงได้เปล่าอึ๊บ นะ โอ้โห แสดงว่าหนักพอสมควรนะ เอาอึ๊บ อือหือ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ตั้งได้แล้วนะ ตามครับตามมีตามด้วยอือหือ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเส้นทางกันบ้างนะ จะขึ้นหรือเปล่าจะขึ้นไหม เอา ไหวไม่ไหว ลูกชาย ต้องไหวสิ ผมเป็นหนุ่มแล้ว ดูครับตอนนี้กำลังยืนจ้องจดจดจ้องจ้อง โอ้โหส่งพลังมากๆนะครับแม่ๆส่งพลังมากๆเลยนะครับลูกพายของเรา ไหวไหมลูกให้พ่อช่วยไหม ไม่ไหวบอกได้นะ นิ่งนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้แล้วไม่เล่นเลยนะฮะ เอายก งัดเร็ว ฮึบ เดี๋ยวดูคุณแม่นะฮะคุณแม่เขาก็กินอย่างเดียวนะครับแม่ขัน กินกิ่งไม้อย่างเดียวเลย ไม่สนใจโลกภายนอก โลกส่วนตัวของเขาคือกิน แล้วก็กิน เท่ากับ กิน แม่ขัน ลูกพายก็จะเล่นๆหน่อยนะ นี่ครับผูกก็ไม่ไกลกันนะ เอาแล้วเริ่มเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไหนไหนลองกำลังกันหน่อยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ไม่ขึ้นครับ อึ๊บไม่ขึ้นครับ เฮ้ย เอายกขึ้นได้ไหม ยกขึ้นได้ไหม อึบ อึบ ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้น โอ้ ทำไมมันหนักอย่างนี้โอ้ลูกพายบอกว่าทำไมมันหนักล่ะ ทำไมมันหนักเหลือเกิน <laughs> ดูแบบยกไม่ขึ้นเลย โอ้ นี่ฮะ ลูกพายบอกว่าเมื่อเช้านี่ถ้าเอาผมไปลากนี่ขึ้นแน่นอน <laughs> อึดอึบนี่ดูผมแข็งแรงขนาดไหน คุณพ่อทำไมไม่ให้ผมลาก รถ นี่ไง นี่ไง ผมดันก็เก่งนะเนี่ยดู <laughs> โอ้โห ดูได้ดูได้ดูได้ นี่ผมทรงพลังขนาดไหน นี่ คุณพ่อไม่เห็นเลย ไม่รู้ ว่าเราความสามารถสูงขนาดไหน ทรงพลังขนาดไหน นี่ เอา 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 เอ๊ะแทงอีกฝั่ง อีกฝั่งสู้ เอา หยุดละ ไม่ต่อ เอา หนึ่ง สอง สาม ไม่แล้ว เอา ดูเอาไว้คุณพ่อทีหลัง ถ้ารถติด ให้ผมยกก็ได้นะ ให้ผมดันให้ก็ได้นะ ดูครับอ่าฮะผมพลังขนาดไหน ดูครับ ผมจะยกให้ดู แค่นี้จิ๊บจิ๊บนี่ดึงกลับมาคืนก็ได้ นี่ดึงกลับมาคืนก็ได้ นี่ โอ้ ว้าว นายแน่มาก มงคลน้อย สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้กำลังสู้กันอย่างเมามันนะ ลองกำลังอยู่ โอ้โห เอาเลย โอ้โห งาเข้าไปขัดแล้ว เฮ้ย ถอดงาได้หรือเปล่า โอ้โห จะถอดงาได้ไหมนี่ ลูกชาย นี่ ถอดได้สิคะ เอ๊ะ ทำไมไม่ไป เอ๊ะ ทำไมมันสู้เราคืน โอ้โห ดู ดู จอมพลัง นี่ครับ จอมพลังของเรา นี่ ศิษย์ของยี่หลงหรือเปล่า กำลังเยอะ หรือว่าศิษย์ของบัวขาว บัวขาว โอ้โห นี่ บัวขาวน้อย นี่ บัวขาวน้อยต่อยใช้นี่ อ่าฮะ สู้กับผมเหรอนี่ โอ้ สุดยอดจริงๆ นะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม